ครับผมวันนี้ก็เจอกันเช่นเคยครับกับทีมงานเรานะครับบุญมีบาดาลนะครับ พอดีวันนี้เราก็ได้มา แก้งานอีกแล้วนะครับผม เป็นบ่อของเราเองนะครับ เจาะไว้ น่าจะได้ ปีหนึ่งแล้วนะครับผม พอดีลูกค้าให้เราขุดเจาะนะครับ แต่ให้ช่าง มาติดปั๊มนะครับผม ปั๊มเป็นปั๊มเจ็ตนะครับปั๊มออโต้นะครับนี่ครับ เผอิญว่า ติดแล้วไม่ได้น้ำครับน้ำไม่ขึ้นครับ มาบอกลูกค้าบอกน้ำเจาะไม่มีน้ำนะผม ก็ได้โทรถามผมหลายครั้งนะผมก็บอกว่าน้ำอยู่ประมาณ3คิวกว่าๆนะครับ3คิวครึ่งนะครับ น้ำยังไงก็มีแน่นอนครับเราก็ได้ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรเทสน้ำเป่าล้างบ่อให้ดูนะครับ แต่พอมาลงปั๊ม ช่างมาลงบอก ไม่มีน้ำครับได้แค่10 นาทีบอก ก็เลย แนะนำให้เอา submerse มาลงนะครับ เราก็ได้ เอา submerse มาลงให้ครับ เป็น submerse AC/DC นะครับ ของ Handuro นะครับ1แรงนะครับผม บอกไม่มีน้ำนะครับ เรา1แรงมาลงซะเลยนะครับผม ผมเป็นคนเจาะนะครับบ่อนี้ผมทำเองกับมือนะผมรู้ว่าน้ำน้อยน้ำมากครับ เราลงประวัติบ่อไว้ให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าลงไม่บอกนะครับ เราอัดคลิป ทำประวัติบ่อไว้อย่างดีนะครับ แต่ว่า ให้ช่างมาลงบอกไม่มีน้ำนะครับ นี่แหละครับคือ เป็น ไม่รู้จะว่าไงครับทำให้ลูกค้าเสียซ้ำเสียซ้อนนะครับ ถ้าทำไม่เป็นก็บอกว่าติดตั้งไม่เป็นก็แล้วนะครับไม่ต้องไป โทษ ว่าน้ำไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ทิ้งงานไปครับ ผมว่ามันไม่ค่อยจะ ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทิ้งไปครับไม่มาทำอะไรครับ ทีนี้เราก็ได้มาลง ก็เรียบร้อยนะครับก็เทสน้ำเทสอะไร น้ำก็มีประมาณ3คิวครึ่งนะครับ3คิวกว่าๆนะครับบ่อนี้ เราก็ได้ ลงปั๊มลงอะไรตอนนี้ก็เทสน้ำอยู่ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะ นะครับ น้ำก็ไหลนิ้วครึ่งนิ้วสองนะครับ ก็เต็มท่อนิ้วสองนะครับผม ก็เริ่มมาแล้วน้ำ ผมก็ได้กราบเรียนลูกค้านะครับว่าก่อนจะติดตั้งแผงก่อนจะติดตั้ง submerse เนี่ยครับ ให้พิจารณาให้ดีนะครับ บางทีเราก็ ไม่รู้นะครับว่าช่างเขาชำนาญการแค่ไหนเป็นหรือเปล่าหรือไม่เป็นนะครับ เราต้อง ศึกษาดูให้ดีนะครับ บางทีมาทำแล้วอย่างนี้แหละครับ ลงไปแล้วก็ขี้เกียจดึงขึ้นก็ บ่ายเบี่ยงนะครับเพราะได้เงินไปแล้วนะครับ ไม่ยอม ก็คิดอย่างเดียวครับโยนให้ช่างเจาะอย่างเดียวแหละครับ คือปัจจัยแรกนะครับ คือโยนให้ช่างเจาะ ว่าช่างเจาะไม่มีน้ำครับ เพื่อ จะได้ทิ้งงานให้คนอื่นครับตัวเองจะไม่ได้รับผิดชอบไม่ต้องมาดึงขึ้นไม่ต้องมาทำอะไรครับ ก็รับตังไปก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม หลายนะครับเจอหลายเคสมาแล้วนะครับผมเจอมาตลอดครับแบบนี้ ที่มาทำแล้วก็บางทีก็เอาสเปคปั๊มมาไม่ถูกบ้าง เอา บางทีก็ต่อสายไฟไม่ถูกก็มีครับไม่รู้เป็นอะไรครับ แล้วก็โยนว่าช่างเจาะน้ำไม่ได้ก็หลายหลายอย่างครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่า บางทีปัญหามันไม่ได้เกิดอยู่กับบ่อบาดาลนะครับ มันอาจจะเกิดอยู่กับ ช่าง ลงปั๊ม ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ให้ FC ได้ไต่ตองให้ดีนะครับก่อนจะลงปั๊มก่อนจะเจาะนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ใครก็ช่างนะครับเจาะช่างเจาะแล้วก็ให้ลงปั๊มไปเลยครับ จะได้หมดปัญหาเรื่องโยนงานครับโยน ไม่รับผิดชอบครับ ช่างเจาะก็ว่าปั๊มลงไม่ดีช่างปั๊มก็ว่าเจาะน้ำไม่มีปั๊ม ไม่มีน้ำก็ โยนกันไปโยนกันมาครับ ปัญหาที่เกิดก็ทำให้ลูกค้าปวดหัวครับ อย่างนี้ก็เสียไปอีกครับนี่ ซื้อปั๊มมาก็ทิ้งไว้เฉยแล้วครับต้องได้เสียเงินซื้อปั๊มมาลงอีก ก็ไม่รู้จะว่าไงครับเพราะ ปัญหาก็ไม่ได้เกิดที่เรานะครับมันเกิดที่ เขามาลงแล้วไม่รู้ทำยังไงนะผม ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับสวัสดีครับผมครับ